โอเคค่ะมาต่อกันเลยนะคะ จาก เมื่อเช้านะคะ อ่าเนื่องจากน้องมาน้องจะไปไกลถึงจังหวัดกระบี่นะคะนุชได้ เปลี่ยนการจัดส่งจากใส่กล่องมาเป็นใส่ตะกร้าไปแทนนะคะ ในนี้จะใส่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ต้นนะแต่อันนี้พี่ก็สั่งแค่สี่ต้น ก็เลย อ่ะใส่ได้พอดี น้องไปไกลมากถึงจังหวัดกระบี่ เลยต้องใส่ตะกร้าไปนะคะเดี๋ยวนุชจะมาเตรียม ที่จะแพ็คส่งให้พี่เขานะคะ ค่ะ ก่อนที่จะเอาน้องใส่ตะกร้านะคะเราก็จะใส่ถุงผูกไว้ก่อนนะ กันน้ำฝนที่มันติดกับกาบมะพร้าวนะคะ เราจะผูกไว้ก่อนนะ โอเคนะคะ อืม ค่ะเราจะติดเทปค่ะนะ อืม เราจะติดเทปแบบนี้ทุกกระถางเลยนะคะ โอเคนะ แบบนี้นะคะเราจะติดแบบนี้ทุกกระถางเลย แล้วก็จะนำไปห่อกระดาษอีกทีนะคะ โอเคค่ะขอข้ามขั้นตอนเลยนะคะนี่คือห่อกระดาษเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ตะกร้านะคะเราจะห่อกระดาษแบบนี้ทั้งสี่กระถางเลยนะคะ ที่ที่ต้องทำไว้ที่ไม่ได้มีถ่ายคลิปต่อเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวค่ะ <laughs> โอเคนะคะ